MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 นะครับ เกมที่ช้างตาปีอารีนาจังหวัดสุราษฎร์ธานี นัดที่ 21 นะครับ สุราษฎร์ธานีในชุดสีส้มนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของธรรมศาสตร์เซเรียนนะครับ ฟรีคิกของสามารถยิงไปติดนะครับ และพนุวัฒน์อีกทีหนึ่งก็ข้ามคาน โซเดรโยกขวาแล้วให้มาตรงกลางพีรพลจะยิงก็ติดเซฟ ดูครับจังหวะโยกมาแล้วหักมาลูกนี้ได้แปรแล้วนะครับ แล้วณัฐนันท์ก็ปัดออกหลังไป บอลพลาดของคทาวุฒินะครับโอ้จังหวะนี้นะฤชาส้มหล่นหน้าประตู แต่ว่ายิงซ้ายลูกนี้ไปติดเซฟอีกทีหนึ่งครับ บอลของธนศักดิ์ชัยยศได้หักข้อก็ติดเซฟฟรีคิกของสุราษฎร์ยิงไปชนเสาก็พานุวัฒน์ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับแม่ ดานิเอลโซเดโยก2จังหวะมาแล้วซัดลูกนี้เข้าหน้าต่างครับโอ้โห นี่โยก2ครั้งนี่หลบลวนโกเมสมาได้ครับ ฟรีคิกของ ธรรมศาสตร์เซเรียนจีรวัฒน์ให้วีรศักดิ์ยิงเข้าไปครับ ธรรมศาสตร์เซเรียนบุกมานำ1-0นะครับนาทีที่13จากฟรีคิก2จังหวะบริเวณเส้นเขตโทษ แล้วจีรวัฒน์จ่ายต่อมาวีรศักดิ์ศรีชัยยิงเข้าไปครับ ประตูที่3ของวีรศักดิ์ศรีชัยครับใน MEA ฟุตซอลไทยลีกหลังจากนั้นสุราษฎร์ธานีเกือบตีเสมอจากลูกไขว้ ของไตรรงค์เพชรเทียม บอลไปชนเสาอีกแล้วครับแม่ แล้วจะแหวกไปไม่ผ่านวีรศักดิ์ศรีชัยไหลหลังมาที่ไตรรงค์เพชรเทียมยิงก็เบา ฟรีคิกของพานุวัฒน์ให้ลวนโกเมสโฉบหน้าประตูครับ1-1ครับลวนโกเมสนาทีที่18ประตูที่6ของลวนโกเมส ในฤดูกาลนี้ครับ โอ้แฟนๆกุ้งสายฟ้าที่สะใจแล้วลวนโกเมสได้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ บอลยังติดนะครับจบครึ่งแรกเสมอก็อยู่1-1เกมในครึ่งหลังครับ โอ้จังหวะชาร์จมาลูกนี้ของสารัตพันดีเกือบได้แล้วลูกโกเมสตวัดยิงอีกครับไปติดเซฟ สุราษฎร์นี่ครึ่งหลังลุยแหลกเลยครับลูกโกเมสให้รังสีมันยิงแล้วได้ประตูขึ้นนำ 2-1 ครับ จากรังสีมันจัดนพคุณนาทีที่ 23 ประตูที่ 9 นะครับของรังสีมันใน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 ครับโอ้โห ในบ้านนี่แข็งแกร่งครับสุราษฎร์ธานีลางซีมันให้มาธนศักดิ์ยิงโอ้โหเกือบจะลอดขาครับแต่ว่ายัง เซฟเอาไว้ได้ ลูกยิงมาแล้วโบกอีกทีหนึ่งของธนทิพย์ ยังติดเซฟที่ณัฐนันท์ไพฑูรย์นะครับตอนแรกเซฟได้แล้วโบกต่อยังกระโดดไปปัดได้ครับแม่ เอาวัดยิงไปชนเสาอีกทีหนึ่งครับไตรรงค์เพชรเทียม โอ้ลูกสูตรเลยครับลูกนี้ยังไม่ได้ประตูที่3แล้วยิงอีกทีของธีรพัฒน์เหมือนสีไม่ตรงกรอบ ธีรพัฒน์เคาะมาที่พีรพลตากิบดอกครึ่งหลบมาจังหวะจะยิงสุดท้ายก็ไม่โดนครับแม่ นี่ครับโอกาสลุ้นตีเสมอของธรรมศาสตร์เซเรียนนะครับ ไต่รงลุยขึ้นมาแล้วไปหวดข้างหลังลูกนี้โดนใบเหลืองไป จังหวะไต่รงไปฟาวนะครับใส่ดานิเอลโซเดร สวนขึ้นมาพานุวัฒน์ปริเลาะพานุวัฒน์โยกแล้วจ่ายมาก็ย้อนหลังไตรรงไปอีกครับ power play ของธรรมศาสตร์เซเรียนแล้วมาได้ประตูตีเสมอครับโอ้โหธนาทิพย์แสงสังนาทีที่35ครับ power play ครั้งแรกแล้วได้ประตูเลยครับสำหรับทีมเยือน ประตูที่10ของธนาทิพย์แสงสังครับใน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 สุราษฎร์ธานีลุยขึ้นมาบ้างครับพานุวัฒน์มาลีเลาะโอ้โหเกือบจะได้ประตูที่3ครับจังหวะนี้ พักอกแล้วยิงเลยครับบอลติดดานิเอลโซเดร ก็จบเกมนะครับเสมอกันไป2-2ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ